ข่อยคนพิเศษเขาต้องเอาพิเศษ
มื้อนี้มื้อนี้ข่อยบ่เอาดอกขี้หมูนะมื้อหน้าข่อยสิมาจอบเอาใหม่
อีพ่อจ้าพ่อสวัสดีจ้า สวัสดี FC นะจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับได้ไหม
เขาสวัสดีกันหน่อยเลย
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับต้องต้องผู้ชาย
พ่อซื้อว่างไหนพ่อ
เขา
พ่อ
สวัสดีครับ
สวสวัสดีจ้า
อีพ่อซื้อว่าจังไหนคะ
พะเลิศ
บอกบอก
พ่อบนเลิศ
ไปพ่อเอ้ย
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งสองห้าหมู่หนึ่งบ้านจำศรี
พ่อ มึงบ่แห้ง
พ่อบุญเลิศทางลาด
เดินขอบักฮุงไว้มาเชียร์
พ่อบุญเลิศ
ครับ
เขาเมื่อ
ครับพ่อบนเลิศพังราช
อ่ะอายุเท่าไหร่พ่อ อายุเท่าไหร่แล้วค่ะ
หกหกสิบห้าปี
หกสิบห้าปี
ครับ
พ่อมาหยังมือนี่
เมื่อนี้ว่าเมื่อขึ้นบ้านใหม่
โอ
ขึ้นบ้านให้ม่ขึ้นบ้านขึ้น
ขึ้นบ้านไม่ใส่ยาเต็ม
คือ เออคือบ้านใหม่ใส่ยาแต่ว่าที่นี่ว่าให้ใส่แมสมาคือคนมาห้องจริงเขาว่าบริการทุกสิ่งทุกอย่างว่า ต้องป้องป้องกันโรคโควิด
จ้าจ้า
นะ
ป้องกันโรคโควิด
โรคโควิด ให้ใส่แมสมาทุกคน
ค่ะ
ถ้าคนไหนมาใส่ ถ้ามันอยู่ห่างกันสองเมตร
มาต้องมา
ถ้าถ้ามันถ้ามันมีลาบงัวก็ ก็จะยื่นให้กันแน่ๆหน่อยเนาะ
พ่ออยู่บ้านเฮ็ดหยังพ่อน่ะ
ว่า
อยู่บ้านนี่แหละใกล้ๆกันนี่แหละ
เลี้ยงวัวเลี้ยงวัว
อยู่บ้านเฮ็ดหยังพ่อเฮ็ดเกษตรอยู่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่บ่จ้า
พอ
เฮ็ด
พอนี่เรียกว่าครับ
เลี้ยงวัวบ่
เออเรียกว่าเพราะว่ารับสตรีเนี่ยรับสตรีเขา
วัวอารับตะปี
รับสตรีเขาใจแล้วคุณแล้วตอนนี้ว่ารับสตรีมันหน่อยว่าครับ
โอ้ อื
บ่มีปัญหา
มอยู่ไสหลังวัวพ่อน่ะบัดหน้าพ่ออยู่ไส
งานหน้าพ่อเหรอ
อ่า
ฮะ
หน้าเรา
โอ้เป็นเป็นฟาร์มเลยบ่พ่อ
นี่ มาบ่บ่เป็นฟ้านบ่เป็นเฟื่อง
บ่แม่นงัวเป็นฟาร์มเลยบ่
มาขายไปจนว่าสิเบิดแล้วเนี่ย
เออก็แสดงว่าเป็นฟาร์มตัวหั่น
ว่าบ่แม่นอันนั้นน่ะเด้อเออ
มีอยู่
แม่นหยังเนี่ยสิเฮ็ดหยังสิต้อนผู้ใดมักกอเนี่ยมาคุ้งน่ะ
ฝากผู้สาว
สิต้อนไผค่ะบักคุ้งสุกนี่
ผู้สาวเก่าเนาะ
ผู้สาวเก่า
ครับฮะ
ใส่ละผู้สาวเก่าน่ะพ่อ
โอ้
เอาไปใส่แล้ววะเดี๋ยว
เอามาเนี่ย ห้าง
ไปใส่แล้ว
เรียน บ่เคยดูเกิดแล้วก็เกลือว่าหักกันมาเนี่ย
เออ จ้าจ้า
บ่เป็นผู้นี้ได้เนี่ย
หาบ่แม่นผู้นี้บ่
บ่แม่น
บ่แม่น
ผู้สาวเก่า
อยู่บ้านแล้วคุณ
โอ้บ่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 
ไม่ใช่ไหนบ่เนี่ยเอา
ไปเอาแม่
เมื่อเอาเอา
เอาฝากแล้วสิฝากให้ให้ผู้สาวเก่าแล้วอีก
ผู้สาวเขารักกันอยู่บ้านตัว
ให้เจ้าเอาไปผู้สาวเก่าเล่า
เอออยู่ดีไม่แห้ง
ให้เจ้าเอาไปผู้สาวเก่าเล่า
หาผมมัน
บ่บ่
ผู้เราหยอกกันครับพี่เราหยอกกัน
เอาที่
อ่า
เอาฝากฝาก
เร็วๆ
เอาฝากกัน
เอามัน
เขา
แล้ว
นี่นะแล้วอ่ากะกะทุกสิ่งทุกอย่างว่าเข้าใจเข้าใจกันแล้วครับ
โอ้ย
เอาไปเอา
ข้าวน้ำปานคนนั้น
ฟังฟัง
เออ
ปานคนเสียงข้าเลย
เราจะเอาไปฝากผู้สาวเก่าเด้อเจ้าจำไว้ เอาให้เล่าวะนี่
อ่ะเราไปบอก
มาหมื่น ข่อยเป็นฝ่ายบริหารเนาะเถ่าเนาะ
แล้วไปสิ
ข่อยกับเจ้าต้องได้ผู้ละสองหมื่นมันบอก
บอ
บ่บ่ข่อยต้องให้เทียบเท่ากับข่อยนะ
แม่พ่อน ไปจะให้ไปจะให้แม่ดอนแสนหนึ่งให้เจ้าแสนหนึ่ง
เออ
ให้พ่อเลิ่นแสนหนึ่ง
ฮะ
น้องนั่นเบิดปั่นคอยเบิด
โอ้บ้า โอเค
โอ้ยไม่ถึงแน่ๆ
แต่ว่าคอยซื้อเบิดหลายหมื่นแล้วล่ะบ่บ่ได้จักบาทขาดทุน
พอเล่นพอเล่น อย่าให้ข่อยได้ร้องเพลงตีมาไหนก็ตีน้องคนไหนตี
โอ๊ย
ตีทั้งรุ่นปฏิบัติให้มาตีขาปฏิบัติให้ไก่ตีมาไหนก็ตีน้องคนไหน
ปวดเอว
โอ้ยนี่ภูมิใจเลยนะ
เอาใหญ่เจ็บเจ็บ
สิละ
แก้วแก้วเด้อ
ฮอนไม่ดูฮอนไม่ดู
ขอ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญเด้
กันแพงกันจะสร้างกันเฮามีสามหลังสี่หลัง
อ
ฮอนไม่ดู
อยู่ ใครอยู่ในห้อง
โอ้ยอย่าข่อยไปลงเฟซเด้อ
ลงอยู่แล้ว
เอาไว้ลง
เจ้าข่อยไปลงเฟซแล้วผัวข่อยสิตี
ตอนนั้นที่เขาช่องยูทูบของเขา
ผัวข่อยสิตีข่อยแล้วผัวเสือแดงนี่ตีบันไดก็ตีน้องบันไดตีบันไดก็ตีน้องบันไดพอได้ยินเสียงตีเนี่ยก็สิเครียดได้ถ่าย
นั่นมันยังอยู่แบบนี้น่ะแล้วของฝาก มันเป็นอย่าง
ของฝากจากบัก
แต่ว่าแต่เฮานี่เนาะเฮานี่มีแต่รุ่นล้อเผาเบิด
ว้า
ไม่รุ่นล้อเผา
ผู้เฒ่าหยอกกันนะได้บัด
ย่านแล้วย่านแล้วบัดนี้ย่าน
ผู้เฒ่าหยอกกัน
เฮ้ย
รุ่นโลกเขา ย่านแล้วบาดนี้เฮาเข้าใกล้ฟังนั่งใกล้ฟ้าเด้อบัดนี้
แม่น
บางหันบ่ได้นั่งใกล้เด้อ
ฮะ
เออ
มาคุง
ไม่
มักคง
ดีแล้วเขามาถึงขันหกสิบนะโอเค
เอาละ สัมผัสดูสัมผัสดู
มักกอค่ะ
เขาตายสี่สิบห้าสิบ
พอเล่นพอเล่นมานะได้เงินเดือนผู้เฒ่าบ่บุ
มักกอมักกอ
บักกว่า
นั่นตัวเจ้าคิดจังเส้น
ว่าคุยคุยกับเรา
ผู้ใดได้เงินเดือนผู้เฒ่านี่ถือว่าดีที่สุดเลยล่ะโอเค
เจ้าจะเขาช่องยูทูบแล้ว จะคุยกับเรา
มากอ
เมื่อนาน่ะเพิ่นมา
ทุกเสียปากผู้สาว
บอกเราว่างกล้อง
แพง
บัก
กูนะ
พยาบาลมาแพงเครื่องเสียงก็แจ้งข่อยมาราคาหมื่นก็มี
คุง บักคุง
แม่นหันแล้ว
หมื่น